หากจะกล่าวถึงสุดยอดสมาร์ททีวีที่เป็นสุดยอดทางด้านงานภาพ หลายคนก็คงจะนึกถึงทีวี โอ แอล อี ดี เป็นอันดับแรกๆ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นทีวี โอ แอล อี ดี ที่ครบเครื่องมากที่สุดด้วย Cognitive Processor เอ็กซ์ อาร์ ที่ใช้สำหรับประมวลผลระบบภาพ เอ็กซ์ อาร์ Picture ช่วยให้แสดงผลภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านสีสันและความสว่าง โดยเฉพาะสีดำที่มืดสนิท ส่วนสีสันอื่นๆ ก็มีความสดเป็นธรรมชาติสมจริง ต่อมาคือระบบเสียง เอ็กซ์ อาร์ Surround ด้วยลำโพงคุณภาพประกอบกับการจัดวางลำโพงด้วยเทคนิคพิเศษ ช่วยให้ได้เสียง Surround สามมิติรอบทิศทางให้คุณได้เต็มอิ่มกับคอนเทนต์ทุกรูปแบบค่ะ สำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดไม่เกิน สามหมื่น บาท และต้องการสมาร์ททีวี หกสิบห้า นิ้วที่มีระบบภาพคมชัดสมจริงและสีสันสวยงาม ไม่มีรุ่นไหนสู้รุ่นนี้ได้แน่นอนค่ะ เพราะรุ่นนี้เป็นทีวี Full Array แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Quantum Dot ระบบ Wide Color Gamut มอบขอบเขตสีที่กว้าง โดยเฉพาะค่าสี ดี ซี ไอ พี สาม สูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงมีความสมจริงเหมือนรับชมภาพต้นฉบับ เสริมด้วยระบบ Local Dimming ถึง เจ็ดสิบสอง โซน และ เอช ดี อาร์ สิบ บวกปรับแสงทีวีเป็นกลุ่มได้อย่างเหนือชั้นและครอบคลุม เปล่งแสงสว่างครบทุกรายละเอียด ส่วนสีดำก็ดำสนิทมากยิ่งขึ้น แถมยังได้รับมาตรฐาน ที ยู วี Rheinland ให้เป็นทีวีที่มีหน้าจอถนอมสายตาอีกด้วยค่ะ แม้จะไม่ใช่สมาร์ททีวีระบบ Android แต่ระบบ Webo หกจุดศูนย์ ที่มีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย ช่วยให้รุ่นนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายไม่แพ้กันเลยค่ะ เริ่มจากฟังก์ชัน แอล จี เอ ไอ ThinQ ที่จะทำให้คุณสั่งงานด้วยเสียงได้ อยากจะรับชมคอนเทนต์แบบไหนก็เพียงแค่พูดออกมา ระบบก็จะเปิดให้ในทันทีต่อมาคือ Magic Remote ที่ทำหน้าที่เสมือนเมาส์คอมพิวเตอร์ ให้คุณใช้งานทีวีได้สะดวกขึ้น ส่วนระบบภาพก็ไม่ธรรมดา เพราะมีความคมชัดระดับ สี่ เค และจัดมาให้ทั้ง เอช ดี อาร์ สิบ Pro และ เอช แอล จี แสดงผลภาพที่สวยงามสมจริงเติมเต็มทุกอรรถรสการรับชมค่ะ หากคุณกำลังมองหาสมาร์ททีวีประสิทธิภาพสูงที่ไปสุดทางทั้งงานภาพและเสียง รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพราะเป็นทีวี Full Array แอล อี ดี ที่มีระบบ เอ็กซ์ อาร์ Contrast Booster ช่วย boost ความสว่างของภาพของแต่ละคอนเทนต์ได้อย่างเหมาะสม เสริมด้วยระบบ เอ็กซ์ อาร์ Triluminos Pro ช่วยมอบโทนสีที่สมจริงไม่ผิดเพี้ยน ส่วนระบบเสียงก็สุดยอดไม่แพ้ใคร ด้วยลำโพงระบบ เอ็กซ์ อาร์ Surround สร้างเสียงสามมิติรอบทิศทางกระหึ่มสะใจแน่นอนนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ที่รองรับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส Native สำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen โดยเฉพาะค่ะ แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของสมาร์ททีวีซัมซุงแต่คุณภาพไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องงานภาพด้วยหน้าจอ Crystal ยู เอช ดี ที่มาพร้อมกับระบบสี Dynamic Crystal Color และหน่วยประมวลผลภาพ Crystal Projector สี่ เค ส่งผลให้ภาพที่แสดงออกมามีสีสันที่สวยงามและดูมีชีวิตชีวา ประสานการทำงานร่วมกับ เอช ดี อาร์ ช่วยก่อให้เกิดภาพที่คมชัดสมจริงยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมี Motion Accelerator ที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ภาพและชดเชยเฟรมโดยอัตโนมัติเพื่อภาพที่ลื่นไหลตลอดเวลา นอกจากนี้ยังใช้หลักการดีไซน์แบบ Air Slim ทำให้ตัวเครื่องบางเป็นพิเศษ แถมยังมีรูปทรงที่ดูทันสมัยอีกด้วย นี่คือสมาร์ททีวีรุ่นท็อปจากเสี่ยวหมี่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี คิว แอล อี ดี ประสิทธิภาพสูงที่แสดงผลช่วยให้สีมีความเที่ยงตรง ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอส ที ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึง ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับระบบ เอช ดี อาร์ สิบ บวกพ่วงด้วย เอช แอล จี ทำให้การแสดงผลภาพมีสีสันสดใสและคมชัดสมจริงราวกับรับชมภาพต้นฉบับ เสริมทับด้วยลำโพงระบบสเตอริโอกำลังขับรวม สามสิบ ดับเบิลยู สิบห้า ดับเบิลยู บวก สิบห้า ดับเบิลยู ให้เสียงกระหึ่มแทบไม่ต้องหา soundbar มาต่อเพิ่ม ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับคอหนังต้องถูกใจเป็นพิเศษ เพราะจัดมาให้ทั้ง Dolby Vision และ Dolby Atmos ให้คุณดูหนังได้อย่างเต็มอิ่มเหมือนนั่งอยู่ในโรงหนังเลยทีเดียวค่ะ นี่คือสมาร์ททีวีระดับพรีเมียมจาก ที ซี แอล ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android ที วี เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวล่าสุดทำให้รองรับแอปพลิเคชันใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ Disney บวก Hotstar ที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ โดยงานภาพและเสียงขับเคลื่อนด้วย ไอ พี คิว Engine ระบบประมวลผลอัจฉริยะที่ทำงานควบคู่กับ Dolby Vision และ Dolby Atmos ให้ภาพและเสียงที่คมชัดมีมิติเสริมด้วยระบบ เอ็ม อี เอ็ม ซี ให้การเคลื่อนไหวภาพลื่นไหลขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์หนังหรือกีฬาก็ดูสนุกไม่มีติดขัด อีกทั้งยังสั่งงานด้วยเสียงผ่านทีวีได้โดยตรงด้วย Hand Free Voice Control สองจุดศูนย์ ช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้นโดยไม่ต้องหยิบรีโมทค่ะ แม้จะเป็นน้องเล็กแต่ฟังก์ชันที่มีมาให้นั้นไม่ได้เล็กตามไปด้วย เพราะสมาร์ททีวีรุ่นนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ ให้คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้ตามใจ ส่วนระบบภาพนั้นมีความคมชัดที่ระดับ เอช ดี Ready พร้อม Trogilus พี คิว Extreme หน่วยประมวลผลภาพแบบ เอ ไอ ที่ช่วยเติมเต็มความคมชัดและสีสันที่เป็นธรรมชาติ เสริมด้วยดีไซน์ทีวีแบบหน้าจอไร้ขอบ frameless ช่วยให้คุณรับชมภาพได้เต็มอิ่มขึ้นไม่รู้สึกเคืองสายตา แถมยังมีระบบเสียงอย่าง Dolby Audio และ ดี ที เอส Surround สร้างความเพลิดเพลินให้คุณได้ครบทั้งภาพและเสียงเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ททีวีที่มีดีทั้งดีไซน์และการใช้งานต้องเล็งสมาร์ททีวี ที ซี แอล รุ่นนี้ไว้ในใจเลยนะคะ เพราะนอกจากการดีไซน์ทีวีให้ออกมาเพรียวบางเข้ากันได้กับทุกการทำงานและแฟชั่นแล้ว ฟังก์ชันสุดล้ำก็ใส่มาให้อย่างครบถ้วน ทั้งระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบ ที แคส ที่จะช่วยให้คุณควบคุมการทำงานของสมาร์ททีวีจากโทรศัพท์ของคุณได้โดยตรง ดังนั้นจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงจากสมาร์ทโฟนแล้วย้ายมาบนจอทีวีก็ทำได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมี ที ซี แอล ที วี บวก App Store ที่มีแอปพลิเคชันครอบคลุมกว่า สามร้อย แอปพลิเคชันให้คุณเลือกโหลดมาใช้เลยทีเดียว สมาร์ททีวีคุณภาพมาตรฐานระดับญี่ปุ่น จอแสดงภาพละเอียดและคมชัดสีสันสดใสมาพร้อมลำโพงคู่และระบบเสียง ดี ที เอส ที่ให้เสียง surround สมจริง อีกทั้งยังสามารถแชร์หน้าจอจากสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตให้แสดงบนจอทีวีได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังสามารถเข้าถึงสื่อความบันเทิงจากโลกออนไลน์อย่าง YouTube Netflix Facebook Instagram และแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมาย ใครที่กำลังมองหาสมาร์ททีวีที่ตอบโจทย์ทุกความบันเทิง ในราคาที่ย่อมเยาไม่ควรพลาดทีวีจาก COOCAA เครื่องนี้เลยล่ะค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด